เปิดเผยแล้วฉันไปยังดินแดนที่ตั้งใจ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านคณะกรรมการ และท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเรากลุ่มละครคุณธรรม โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช วันนี้พวกเราได้หยิบยกตำนานโนรา เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของภาคใต้ ซึ่งได้รับการยกย่องสู่มรดกโลก ด้านวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ถ่ายทอดให้เห็นถึงคุณธรรมในเรื่องความเพียร หวังเพียงว่าละครคุณธรรมเรื่องนี้จะจุดประกายให้ท่านได้ลองศึกษาและปฏิบัติให้เกิดความเพียร เพราะความเพียรนั้นเป็นหลักธรรมที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ สัมมาวายามะ ทุกนาทีของชีวิต อย่าให้พลาดจากความเพียรที่ถูกต้อง เชิญทัศนาธรรมะ ในรูปแบบละครคุณธรรมเรื่อง ความเพียรในโนรา สู่ศรัทธาในหัวใจ หลังจากนั้น พระนางนวลทองสำลี ร่ายรำให้พระยาสายฟ้าฟาดดู แต่เป็นท่ารำที่พระยาสายฟ้าฟาดไม่เคยเห็นมาก่อน พระยาสายฟ้าฟาดจึงสงสัยและได้ถามไปยังพระนางนวลทองสำลี
หยุดก่อน
เกิดเหตุอะไรขึ้นเพคะ
ไม่มีเหตุอันใดน่าตกใจ พ่อแค่อยากจะถามเจ้าว่าได้ท่ารำพวกนี้แต่ใดมาพ่อไม่เคยพบเห็น
เทพนิมิตเพคะ
เทพนิมิตแบบไหนกันเล่า
ลูกเห็นเทวดามาร่ายรำสิบสองท่า พร้อมเครื่องดนตรี ตื่นเช้ามา ลูกเลยรำให้นางสนมดู และเรียกดนตรีมาบรรเลง
งั้นหรือ
เพคะท่านพ่อ
งั้นลูกมารำต่อเถอะ
เพคะ
หลังจากพระนางนวลทองสำลีรำไปได้สักพัก พระยาสายฟ้าฟาดก็สั่งหยุด
หยุดก่อน
เกิดอะไรขึ้นเพคะ
บอกข้าทีนี้มันอะไร
ลูกท้องเจ้าค่ะ
ท้องได้ไงกัน ลูกก็อยู่ในลำดับไม่ใช่หรือ
เพคะ แต่ลูกไปกินเกสรรากดอกบัวมา
อย่ามาโกหกข้า
จริงนะเจ้าคะดิฉันก็เห็นมากับตาเลยใช่ไหมยวน จริงอย่างนั้นที่มันพูดเจ้าค่ะ
จริงๆนะท่านพ่อ
ผู้หญิงกระโตรู้ข้าไม่ทำ
จริงๆนะท่านพ่อ
ไปกันใหญ่แล้ว ถ้าแค่กินเกสรดอกบัวจะท้องได้ไงกันทำเสียชื่อ เสียศักดิ์ศรีตัวเองอาไปยกไปที่สุดทหารมาตัวลูกข้าไปทหาร
อะไรนะท่านพ่อ จะเอาลูกไปไหนลูกยังท้องยังไส้ท่านพ่อ
ว่าเฮ่ว่าเฮ่นะเจ้าหญิงนางนวลทองสำลีทองทองทอง
ไหวไหว พระราชาจับใจยิ่งโลกเรื่องอยู่กองโต๊ะจังหวัดลำบากนะในหมูละเกิน
หลังจากสืบหาความจริง ก็ไม่มีใครบอกได้ว่า พระนางนวลทองสำลีท้องได้อย่างไร นอกจากกินเกสรดอกบัวไป แต่สุดท้ายพระยาสายฟ้าฟาดก็ได้สั่งให้ทหารเอาตัวพระนางนวลทองสำลี นางสนมทั้งสี่ และนายกลอง นายทัพ นายโหม่ง พร้อมเครื่องดนตรี ลอยแพออกไป แต่แพดันไปติดที่เกาะกะชัง เพราะเกิดจากลูกของเด็กในท้อง จึงทำให้ทุกคนรอดตาย ต่อมาก็มีเทวดานิมิตที่อยู่ให้ นางสนมก็ปลูกผักช่วยเลี้ยงดูกันไปจนพระนางนวลทองสำลีคลอดบุตรออกมา ตั้งชื่อลูกว่า ชายน้อย
ไหนแม่ดูมือสิลูก มือเจ้าสวยมาก ไหนลองสอดสร้อยให้แม่ดูสิ ค่อยๆยกแขน ค่อยๆยกขา ค่อยๆหมุนนะลูก งดงาม ต่อไปเป็นท่าที่หนอนยืน ค่อยๆยกขานะลูก เจ็บไหมลูก
เจ็บครับแม่ แม่ ทำไมลูกต้องรำด้วย ไม่เห็นฝึกการป้องกันตัวบ้างล่ะครับ
เด็กชายน้อย การรำโนราเนี่ยก็เป็นการป้องกันตัวเหมือนกันนะลูก แค่ลูกเนี่ยรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ เชื่อแม่เถอะ
จริงเหรอครับแม่
ชายน้อยพวกพี่ๆที่นี่เขาก็รำกันทั้งนั้น
ใช่ใช่อย่างพี่สะพานโค้งเลยนะ
ดูสิ
จริงเหรอครับพี่แย้มพี่ช้อย
จริงเพคะ
ลูกจำชาดกเรื่องมหาชนกชาดกที่แม่เล่าให้ฟังก่อนนอนได้ไหม ท่านเนี่ยใช้ความเพียรพยายามว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรเจ็ดวันเจ็ดคืน แต่ท่านก็ไม่ละทิ้งความเพียร ลูกก็เช่นกันนะลูกรักของแม่ ความเพียรพยายามในการร่ายรำโนราของลูกเนี่ยจะนำความสำเร็จมาสู่ลูกเช่นกันใช่ไหมนะ
ครับแม่
เดี๋ยวแม่ไปหาอะไรให้เจ้าทานก่อนนะ ไปพวกเอง
เราจะต้องรำโนราให้ได้ แม้มันจะยากเจ็บปวดร่างกาย และไม่สนุกเหมือนตอนได้วิ่งเล่นกับพี่พิทักษ์พี่กอง พี่โม แต่เรายังคงหวังว่าความพยายามพยายามนี้จะสำเร็จผล
คลื่นลมนั้นจะสูงเสียดฟ้า แต่ศรัทธามันในความเพียรจะทุ่มโทมกระโจนทะยานหัวใจไม่มีวันพ่ายแพ้ จะสู้และสู้จนฟ้านั้นเปิดเพื่อนำฉันไปยังดินแดน
ชายน้อยก็ฝึกซ้อมรำมาเรื่อยๆ อย่างไม่ลดละ ทำทุกวันอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ความวิริยะ เมื่อเวลาผ่านไปสิบปี ชายน้อยเติบโตเป็นหนุ่มรูปงาม ได้ออกเที่ยวรำโนราจนชาวบ้านและบรรดานายสำเภาหลงใหล
น้องเด็กชายน้อยเราเราเพียงกันนั่นแหละลูกได้ทุกใจอย่างนั้นนะทุกวันนี้แหละไหมพี่ทำก่อนนะเพียงนะ
ชายน้อยฝึกโนรามาเป็นสิบสิบปี ตามที่รับปากท่านแม่ไว้ จนชายน้อยได้ศรัทธาในการรำโนราแล้ว เชื่อเถิดพี่ทักษ์สักวันหนึ่งโนราจะพาเราไปพบกับความสำเร็จสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ได้ครับน้องชายน้อยเอาพวกเรามาเล่นเงียบต่อ
กล้วยจากกล้วยกล้วยอ้อมกล้วยอ้อมกล้วยต่อต่อทั้งบ้านเลยจ้าเอาแน่นั่นนี่มีคนรำอยู่ตรงนั้นขาทางช่วยอย่างแรก
ไอ้เอาพี่กล้วยรำมาได้กันนะว่าไม่เคยพบเอ๊ะ
นี่นี่ฉันเป็นทหารใช่ไหม ไม่ไม่แกแหละตรงนั้นนี่มีคนหลายรำอยู่แต่ท่าทางไม่เคยเห็นเป็นการแสดงในห้องใช่ไหม
หลังจากนั้นทหารราชาได้ไปบอกในสิ่งที่ตนเห็นให้กับพระยาสายฟ้าฟาดให้ได้รับรู้ถึงท่า รำที่มีความสวยงาม การอ่อนช้อย แปลกตา จึงได้ให้ทหารนำตัวชายน้อยมา และให้รำให้ดู และจึงได้สอบถาม
ข้ารำสนุก เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
ข้ามีชื่อว่า ชายน้อย แม่ข้าชื่อนางนวลทองสำลี ข้าไม่มีพ่อ แม่ข้ากินเกสรดอกบัวเข้าไปเลยได้ตั้งท้องข้า
งั้นหรือเอ็งเป็นลูกของข้าแน่นะ
ใช่ครับ
ขยับเข้ามาใกล้ๆข้าสิ เอ็งคือหลานชายของข้า ข้าจะมอบเครื่องต้นอันมีเสิร์ชที่เป็นเครื่องทรงกษัตริย์ ให้เป็นเครื่องแต่งกายโนรา และนับตั้งแต่นี้ข้าขอแต่งตั้งเจ้า ให้เป็นขุนศรีสัพพรา
ด้วยความเพียรพยายามไม่สิ้นสุด ไม่ลดละพยายามตามวิธี จึงกำเนิดเกิดความงามอารมีเกิดสิ่งนี้มโนราคาเรื่องรอง วิจิตรดังธรรมชาติศาสตร์ยิ่งใหญ่ผู้กองไกลในโลกาสง่าสอง เอกลักษณ์ของไทยวิไลวองแผ่นดินทองธนาแดและสืบมา แล้วว่า แผ่นดินทองธนาแด พี่น้องเออและ สืบมา
ภายหลัง พระนางนวลทองสำลี นางสนมทั้งสี่ และนักดนตรี ได้กลับมาอยู่ในพระราชวัง ดั้งเดิม ด้านบุญศรีศรัทธา ออกร่ายรำ ณ เมืองบางแก้ว และตามเมืองต่างๆ จนโนราเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง บุญศรีศรัทธาได้ตั้งโรงฝึกโนราที่โคกขุนทา บ้านท่าแค ตำบลท่าแค อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุงในปัจจุบัน โนรายังคงเป็นที่นิยมของทุกชุมชนภาคใต้ของประเทศไทย บุคคลใดไม่ละซึ่งความเพียรและรักษาความเพียรนั้นโดยไม่ย่อท้อ เมื่อกระทำการใดไปแล้ว ย่อมทำให้ถึงสิ่งที่ตนปรารถนา เรียกว่าเป็นทุนและพลังที่ก่อกำเนิดให้บรรลุวัตถุประสงค์สมดังใจหมาย โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม ขอฝากมรดกธรรมความเพียรสี่ประการของท่านพุทธทาสภิกขุที่ว่า ความเพียรกล้าหาญในการป้องกัน ภาคเพียรกล้าหาญในการสละ ภาคเพียรกล้าหาญในการสร้าง ภาคเพียรกล้าหาญในการรักษา คำสี่คำนี้มีความหมายคลุมหมดในหน้าที่ของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ป้องกัน สละ สร้าง และรักษา ธรรมสวัสดี